ไลฟ์กันอีกหนึ่งรอบนะคะ เป็นสรุปนะคะ ตรงนี้เป็นสรุปนะคะ ใครที่เข้าใจแล้วจะออกไปก่อนก็ได้นะคะ ใครจะอยู่ไปด้วยกันจนจบก็ยินดีนะคะโค้ชบอกแบบนี้ไม่เคยไล่ใครนะ เกรงใจนะ เกรงใจนะคะ เอาละค่ะ เพราะว่าเวลาของทุกคนมีค่านะคะ เรามาเริ่มกันนะคะ เราจะมาสรุปไลฟ์นี้กันค่ะ Giving direction คือการบอกทางนะคะ การบอกทางนะคะ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งนะทุกคนดูพร้อมกันนะ ข้อที่หนึ่ง It's on the corner. It's on the corner แปลว่าอยู่ทางหัวมุม ข้อที่หนึ่งนะคะ It's on the corner อยู่ทางหัวมุม ข้อที่สอง It's on your left. It's on your left อยู่ทางด้านซ้ายมือของคุณ It's on your left อยู่ทางด้านซ้ายมือของคุณ ข้อที่สามสีเหลือง It's on your right. It's on your right. It's on your right อยู่ทางด้านขวามือของคุณนะคะ แล้วก็ข้อสี่นะคะ It's about one hundred meter from here. It's about one hundred meter from here มันประมาณ หนึ่งร้อย เมตรจากที่นี่แหละ ถ้าคุณอยากได้ตัวเลขมากขึ้นคุณก็เปลี่ยนนะคะ ถ้าเป็น สองร้อย ก็เป็น two hundred ใช่ไหม It's about two hundred meter from here มันประมาณ สองร้อย เมตรจากที่นี่นะคะ ขอบคุณคุณจริยาพรที่กดติดตามนะคะ เอาละค่ะ ไปต่อนะคะ ไปต่อนะคะ เอาละค่ะ ข้อ ห้า ค่ะ Take this road. Take this road คือ เฮ้ย ใช้ถนนเส้นนี้สิ Take this road ใช้ถนนเส้นนี้สิ ข้อที่ หก นะคะ Take the first road on the right. Take the first road on the right แปลว่าใช้ถนนเส้นแรกเลยนะ on the right แต่ว่าถนนเส้นแรกที่อยู่ทางฝั่งขวามือของคุณน่ะ Take the first road ที่เห็นถนนใช้ถนนเส้นแรกที่คุณเห็น แต่ว่าเป็นถนนเส้นแรกที่อยู่ฝั่งขวามือของคุณ on the right ข้อ เจ็ด นะคะ Take the second road on the left. Take the second road on the left ก็คือใช้ถนนเส้นที่สองที่ on the left ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของคุณ Take the second road on the left ใช้ถนนเส้นที่สองที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของคุณนะคะ แล้วข้อสุดท้ายข้อ แปด นะคะขอต้องก้มหัวเลย Go straight ahead. Go straight ahead. Go straight ahead แปลว่าเดินตรงไป คือตรงไปไม่ต้องเดินตรงไป คือตรงไปตามเส้นเนี้ย Go straight ahead คือตรงไปเลยนะคะ เอาละค่ะ แล้วก็หนึ่งครั้งนะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ ใครนะคะที่รู้สึกว่าภาษาอังกฤษของคุณอ่อนแอมากนะคะ พื้นฐานไม่แน่นนะคะ อยากจะปูพื้นฐานใหม่นะคะ มาสร้างฐานพีระมิดภาษาอังกฤษของคุณให้แข็งแรงนะคะ coachrapat มีคอร์สภาษาอังกฤษพื้นฐานระดับที่หนึ่งนะคะ สอนตั้งแต่พื้นฐานนะคะ จนจบเนื้อหาหลัก ยี่สิบเอ็ด บทเรียนนะคะ คอร์สภาษาอังกฤษพื้นฐานระดับที่หนึ่งนะคะ เรียนได้นะคะ มัธยมต้น มัธยมปลายรวมทั้งเป็นวัยผู้ใหญ่ก็เรียนได้นะคะ เรียนใน Facebook กลุ่มปิดนะคะ สมัครหนึ่งครั้งเรียนได้ตลอดชีวิตนะคะ ราคาลงทะเบียนอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใครสนใจทักไลน์แอด coachrapat ปิด ขอดูตัวอย่างการเรียน ขอดูตัวอย่างเนื้อหาแต่ละบทเรียนได้เลยนะคะ เพราะว่าเดือนสิงหาคมนี้เรากำลังจะมีคอร์สภาษาอังกฤษระดับที่สองออกมาแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ปูพื้นฐานระดับที่หนึ่งก็มาปูพื้นฐานไปด้วยกันนะคะ ถ้าใครที่อยากจะจริงจังในภาษาอังกฤษนะ อึดอัดกับการที่เราสื่อสารไม่ได้เริ่มต้นจับต้นชนปลายไม่ถูกเรียนตรงไหนมันไม่เข้าใจนะคะ โค้ชแนะนำให้มาลองด้วยกันนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ไลฟ์นี้จบแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามนะคะ แล้วก็หวังว่าจะมาเจอกันใหม่เรื่อยๆในไลฟ์ต่อๆไปนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาสนุกด้วยกันมาเรียนด้วยกันมากดติดตามมาคอมเมนต์นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ